ค่ะนี่กองผมนะคะของดิฉันเองค่ะ นวดอีกนิดหน่อย Oh my god bye bye สวัสดีค่ะนี่ก็นะคะจะทำผมตัดผมสั้นเป็นไงบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบว่า ตะกี้เป็นแบบไดแบบตรงก็จะสวยนะคะ เป็นไงคะ แน่เห็นไหมล่ะ New look ค่ะ บาย